สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เอาหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างสูตรใหม่มาให้ลุ้นมาให้แบ่งปันกันนะครับ สูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ เข้ามา 10 กว่างวดนะครับ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับพี่น้อง สูตรใหม่ก็ได้ 5 ตัวนะครับ ได้ 5 ตัวก็มา 1 ตัวนะครับ เป็นหลักหน่วยนะครับ เป็นบางงวดก็มา 2 ตัวนะครับ พี่น้อง 5 ตัวนี้นะครับ ทีก็มาหลัก 10 ด้วยนะครับ หลักหน่วยด้วยนะครับ เป็นบางงวดนะครับ ส่วนมากก็จะมา 2 ตัวนะครับ 5 ตัวนี้นะครับ มาหลัก 10 และก็หลักหน่วยด้วยนะครับ ก็ลองมาติดตามกันดูครับว่าสูตรนี้ ที่ไปที่มาเป็นแบบไหนกันนะครับ ที่ได้ 5 ตัวนี้เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ เป็นสูตรหน่วยล่างสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับพี่น้อง เป็นสูตรใหม่นะครับ 5 ตัวมาหน่วยล่าง 1 ตัวนะครับ ก็ลองมาดูสถิติเขางวดแรกครับ ที่เขาเดินเข้ามานะครับ ที่เขาเดินเข้ามานะครับ งวดแรกที่เขาเดินเข้ามา ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้ 5 ตัวนะครับพี่น้อง ได้ 5 ตัว งวดนี้ก็ได้ 0 1 3 4 5 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ 5 4 นะครับ เลข 4 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดแรกนะครับพี่น้อง ก็ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ หน่วยล่างสูตรนี้ก็น่าติดตามนะครับ น่าติดตามมากเลยนะครับ ก็เข้ามา พอสมควรนะครับ ก็10 กว่างวดนะครับ ก็เข้ามาพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าเข้าระยะยาวอยู่นะครับ สูตรนี้นะครับ หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างนะครับ เรามาดูงวดถัดมานะครับ งวดถัดมาก็ได้ 9 0 2 3 4 นะครับ 9 0 2 3 4 ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 32 นะครับพี่น้อง หลักหน่วยก็คือเลข2นะครับ ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วย ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 2 นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้ 1 2 4 5 6 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่ 36 นะครับ เลข 6 ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ 3 นะครับ พี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่ 3 นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ก็ได้4 5 7 8 9นะครับผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่85นะครับเลข5ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับผ่านเป็นงวดที่4นะครับพี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่4นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ใน5 6 8 9 0นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่06นะครับ เลข6ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ผ่านเป็นงวดที่5นะครับพี่น้อง ครับ บางงวดก็5ตัวก็มา ทั้งหลัก10และหลักหน่วยด้วยนะครับ เหมือนงวดนี้นะครับก็มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยด้วยนะครับ06ใช่ไหมครับ หลัก10ก็คือเลข0นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ก็ได้4 5 7 8 9นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกที่87นะครับพี่น้อง เลข7ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ผ่านเป็นงวดที่6นะครับ ผ่านเป็นงวดที่6นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็ได้5 6 8 9 0นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่20นะครับ ออกอยู่ที่20นะครับเลข0ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่7นะครับ มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ น่าติดตามครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่ด้วยนะครับพี่น้อง เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ด้วยนะครับ เข้ามาทั้งหมดทั้งมวลหลักหน่วยล่างก็7งวดรวดนะครับ แล้วงวดนี้แหละครับงวดที่จะถึงนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ มาติดตามงวดถัดมานะครับ9 0 2 3 4นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่06นะครับเลข0ก็ มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่8นะครับพี่น้อง งวดนี้เบนมาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับก็ยังถือว่าผ่านนะครับพี่น้อง <coughs> แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็ได้6 7 9 0 1นะครับ6 7 9 0 1ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่91นะครับงวดนี้มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยด้วยนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่9นะครับพี่น้อง นะครับ9งวดนะครับ ถือว่าผ่านงวดที่9นะครับ ก็จะมาเข้าอยู่ที่หลัก10งวด ผลลัพธ์ออกอยู่ที่06นะครับพี่น้อง แล้วก็ถัดมานะครับถัด มางวดที่ผ่านมานี้เองนะครับ ได้3 2 5 6 7นะครับผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่26นะครับพี่น้อง26นะครับก็ผ่านเป็นงวดที่10นะครับพี่น้องนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับยังไม่หลุดเลยสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้ก็มาแบ่งปันกันนะครับพี่น้อง มาแบ่งปันกันเลยนะครับ เข้ามาประมาณ 11 งวดนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็11 งวดก็มาติดอยู่ที่หลัก10งวดหนึ่งนะครับผลลัพธ์ที่ออกอยู่ที่06นะครับพี่น้อง แล้วงวดที่12นี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ มักดูว่ากี่งวด1 2 3 4แล้วก็5นะครับ แล้วก็6นะครับแล้วก็7แล้วก็8แล้วก็9 10 10 งวดนี่พี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 งวดนะครับพี่น้องทั้งหมดทั้งมวลสูตรนี้นะครับหน่วยล่างเป็นสูตรใหม่นะครับ5ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ5ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ10 งวดนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่11นะครับว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับสูตรนี้มี5ตัวนะครับพี่น้อง มี5ตัวมาหลักหน่วย1ตัวนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันนะครับพี่น้อง มาฟังคำเตือนทางช่องกันนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณ ตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็ มีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรนี้ก็เดินเข้ามา10งวดนะครับ หลักหน่วยก็มา9งวดหลัก10ก็ เดินมา1งวดนะครับผลลัพธ์ที่ออกอยู่ที่06นะครับ มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับ แล้วงวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันพี่น้องงวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันมาลุ้นกันเลยครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้ พี่น้อง ได้เห็นสูตรนี้นะครับ สูตรหน่วยล่าง5ตัวนะครับ มาลุ้นเลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ งวดที่แล้วก็ได้2 3 5 6 7นะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่26นะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับพี่น้อง6ตัวรางวัลที่1นะครับแล้วก็2ตัวล่างนะครับ6ตัวรางวัลที่1แล้วก็2ตัวล่างนะครับแล้วก็ เลข ผมเลยมัก หน้าคอ1นะครับพี่น้องหน้าคอ1นะครับแล้วก็ ท้ายคอ2นะครับ หน้าคอ1 หน้าคอ1แล้วก็ท้ายคอ2นะครับ อันนี้ก็2ตัวล่าง อันนี้ก็รางวัลที่1นะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับพี่น้องจะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ2 4 5 3 2 4 2ตัวล่างก็คือ2 6นะครับพี่น้อง3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือตัวนี้นะครับพี่น้อง995นะครับพี่น้อง995เลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับ เลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครับครั้งที่1ครั้งที่2นะครับก็คือ336นะครับพี่น้อง336นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้ พี่น้องได้ชมนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ ใช้หลักร้อยบนนะครับพี่น้องก็คือเลข3นะครับ วันที่ผ่านมาก็ บนก็ออกอยู่ที่324ใช่ไหมครับ324ล่างก็ออกอยู่ที่26นะครับก็จะใช้หลักหน่วยนะครับหน่วยล่างนะครับบวกกัน1ครั้งนะครับ แล้วก็เลขหน้านะครับ3ตัวหน้าใช้หลัก10ก็บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วหลักหน่วยก็บวกกัน1ครั้งนะครับ แล้วก็ท้ายนะครับ ท้ายครั้งที่2นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ336ก็ใช้หลัก10นะครับ หลัก10ก็จะบวกกัน3ครั้งนะครับพี่น้อง แล้วก็บวก1คงที่นะครับทุกครั้งเลยนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับพี่น้อง นะครับ มา ลุ้นกันเลยครับว่าจะได้เด่นตัวไหนกันหลักหน่วยงวดนี้นะครับ อันนี้หลักร้อยบนก็ เลข3บวกกัน3ครั้งก็ได้9นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็2 9 18นะครับก็ใช้เลข8มานะครับ อันนี้ก็ได้เลข9นะครับ339นะครับ ได้แล้วพี่น้อง มาคิดคำนวณบวกพร้อมกันเลยครับ9บวก6 9บวก6ได้15นะครับพี่น้อง เอาเลข5มานะครับ5บวก8 5บวก8ก็ได้13นะครับ ก็ใช้ หลักหน่วยก็คือเลข3 3บวก5ได้8นะครับ8บวก9ได้17นะครับพี่น้อง17ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข7 7บวก1ก็ได้8นะครับพี่น้อง ได้8เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับพี่น้อง8เดี๋ยวมาทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ3 3 9ก็ได้วางเลข9ไว้นะครับ9บวก6ก็ได้15นะครับก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลข5 5บวก8ก็ได้13ก็เลข3มา3บวก3บวก5ก็ได้8นะครับ8บวก9ก็ได้17นะครับ 17บวก1คงที่ก็จะได้8นะครับ อีกรอบนึงนะครับเพื่อความถูกต้องนะครับ9บวก6ได้15นะครับ5บวก8ก็ได้13 3บวก5ก็ได้8นะครับ8บวก9ก็ได้17นะครับ17บวก1ก็ได้8นะครับ8แล้วก็9นะครับเดินหน้าไปแต้มหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เดินหน้า2แต้มนะครับ9บวก2ได้11ก็ใช้เลข1มานะครับ1 1แล้วก็เดินหน้าไปแต้มหนึ่งก็ได้2นะครับ เดินหน้าไปแต้มหนึ่งก็ได้3นะครับพี่น้องจะได้ประมาณนี้นะครับ ได้5ตัวนะครับ อันนี้ก็จะบวก1คงที่นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ8และ9 9บวก2ก็ได้11นะครับ ก็วางเลข1ไว้นะครับก็1บวก1ก็ได้2 2บวก1ก็ได้3ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะครับ เลข8 9 1 2 3นะครับจะมาตัวไหนกันตัวไหนจะเป็นหลักหน่วยพี่น้อง ตัวไหนจะเป็นหลักหน่วยหรือว่าจะมา2ตัวแถมหลัก10มาด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับเหมือนงวดนี้ก็แถมหลัก10มาด้วยนะครับเห็นไหมครับ เข้ามาเลข2ด้วยนะครับเป็นหลัก10นะครับงวดนี้แหละครับ5ตัวนี้ จะมา2ตัวหรือเปล่านะครับพี่น้องลองประกบคู่กันดูนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะมานะครับอาจจะมา2ตัวก็ได้นะครับ8 9 1 2 3นี้นะครับ อาจจะมา2ตัวก็ได้นะครับ มาผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับพี่น้อง8 9 1 2 3นะครับ8 9 1แล้วก็2แล้วก็3นะครับ ได้เด่นก็คือ8 9 1 2 3นะครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง10งวดยังไม่หลุดเลยนะครับหน่วยล่างสูตรนี้นะครับ แล้วงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่11นะครับก็ได้เด่น8 9 1 2 3นะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็แบบช่องไทยพารวยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนที่ได้กดแชร์ก็ขอให้ถูกรางวัลอย่างต่อเนื่องนะครับขอให้โชคดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาติดตามรับชมใหม่ยังไม่เคยกดติดตามไว้ให้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ